สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 3 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังนะคะ แนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปู่มีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝาก ซึ่งขันน้ำมนต์นี้นะคะเพิ่นเฮ็ดมื้อวันพระที่ผ่านมาวันที่2ที่ผ่านมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นเฮ็ดในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็วันพระเท่านั้น นะคะเพิ่นเฮ็ดอันพระเบิดวันนี่ล่ะพี่น้องมาร่วมตัวกันสวดนะคะ สวด ขันน้ำมนต์นะคะ อันนี้บ่ได้มีรูปเดียวรูปหนึ่งเฮ็ดนะคะ เป็นพระเบิดวัดเฮ็ดซอยกันนะคะ สวดนำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะขันน้ำมนต์นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ฮะรบกวนปู่คำเลยค่ะมื้อนี้ค่ะปู่
บ่ทันได้ทำดอกบ่ทันได้จำวัดดอกมาตั้งแต่น้ำก็ยังบ่ทันได้สงอยู่นี่
โอ้ค่ะปู่
บ่ทันสงน้ำอยู่
ค่ะ
ทำวัดกัน มาแต่แล้ว
ค่ะปู่
แต่ออกเพิ่นทำวัดแรกมาแต่แล้ว
ค่ะ
พอดีกับว่า
จ้าปู่
เพิ่นเฮ็ดแต่เว้นเด้อยู่ทางเฮ็ดแต่เว้น
ค่ะ โอ้เพิ่นเฮ็ดในอันช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นเฮ็ด เข้าพรรษานี่ล่ะ
ค่ะ
มาทำ นำสู่แรก
อืมค่ะปู่ เอ้ามื้อนี้ก็มาถามนี่ล่ะค่ะปู่
ถ้าถามแนวทาง
มาถามแนวทางนี่ล่ะค่ะปู่
แต่ว่ามันคืนนี่ก็เป็นวันพระก็ ครูอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่
อ๋อค่ะปู่
นี่ลูกขันน้ำมนต์นั่นล่ะ
อืมขันน้ำมนต์เพิ่นก็เข้าตลอดเลยล่ะเนาะค่ะปู่
แม่นขันน้ำมนต์เข้าตลอดล่ะขันน้ำมนต์ ว่าจะเฮ็ดยามใดก็เข้ายามนั้น
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับดวงผู้เอาได้บ่เอาได้เนาะ
ค่ะปู่
แล้วพอปู่ก็บอกมาตลอดแล้วว่าเพราะว่ามันก็เข้าอยู่นะ
ค่ะ
เข้ามาตั้งแต่งวดพุ่นแล้วงวด ปีหนึ่งพุ่นบ่
410คือหยังนี่ล่ะค่ะปู่
พูดแล้วเขามาจะพูดแล้วเขามาหมด2กับมา28อีก
ค่ะ ค่ะ
28เขามาเขาวัง37อีกเด้วังหวด ปูบ่ฝันนั่นเลยมาเขาอีกคันน้ำมนต์เด้
ค่ะปู่ แต่ว่างวด
วันเมื่อกี้นี่ก็แม่นปู
แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำมนต์เนาะค่ะปู่งวดที่แล้ว
แต่งวดที่แล้วว่าได้เฮ็ดก็เลยบ่ได้ลงคันน้ำมนต์
ค่ะปู่
เพิ่นก็ยังมาให้ปูเป็นความฝันเด้ก็ได้เป็นตัวเลยเด้
อืม ค่ะ
ใครตัวมันคันเพิ่นบ่บังไว้ตัวเดียวนี่ แค่สิเข้าทั้งสามตัวเลยตัว
ค่ะปู่
6 6 6 6 6 5เลยแล้วคันเพิ่นบ่บังไว้ตัวเก่าข้างหน้าเพิ่นให้เก้าเนาะ
ค่ะ
ปูก็บ่ยึดว่าเก้าเนาะขึ้นที่แรกก็เลย965เนาะเพิ่นก็ บอกเม็ดเดียวเลยนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกมา ยิ้มด้วยหูบอกเม็ดเดียวเลย โอ้ยิน965แต่ว่าตอนผู้แม่มาเขียนเพิ่นว่า เลขมันสิเป๋ามันสิหันหัวหมดสุโตทั้งสามตัวเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
ตอนผู้แม่เพิ่นมา ฝันเห็นแม่ที่แรกนะ
ค่ะ
กูก็เลยตีบ่ถือกันละ บ่มันตีบ่ถือตีถืออยู่มันก็เป็นเก่าๆหกอยู่เนาะ
ค่ะ
ตีถืออยู่แต่ว่าผู้จับบ่ถือนะ
ค่ะ
ตีถืออยู่แต่ว่าจับบ่ถือว่าผู้ก็มั่นใจว่าคันเพิ่นว่าหันหัวลงหมดนี่มันต้องเบิ้ลจังซี่นะ
ค่ะ
แต่มันก็มาเบิ้ลดีๆมันก็มาเบิ้ลทางหน้าเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็มาเบิ้ล66ทางหน้าคันแม่นไปเบิ้ลทางหลังก็สิได้อยู่ ผู้ก็ตีถืออยู่นะเพราะว่าผู้ตีว่า66ก็เป็น99นะ
แม่นค่ะปู่
เลขเป่าผู้ก็ให้สองคู่นึงเนาะ
ค่ะ
ผู้ก็ว่าเพิ่นก็บอกผู้จังซั่นเนาะผู้ก็ว่ามัน ก็ตีบ่ถือบัด เลาะมือเพิ่นก็ยังมาซิมใส่หูผู้เด้บอกสามตัวเลยเด้
ค่ะปู่
บอก965นี่
ค่ะ
เพิ่นมาบอกผู้เป็นโตเลยเด้เพิ่นบังไว้ตัวนึงก็ยังว่ากันเป็นเพิ่น ผู้มันว่าฉลาดเพราะว่าเพิ่นบอกว่ากลับหัวแทนที่ผู้ที่เอาไว้จัก2 เม็ดนะ
ค่ะปู่
อันผู้เอาไว้สัก2 เม็ดนี่ว่าทีเลขเพิ่นซิมนี่ เข้าเต็มๆเลยเนี่ย
ค่ะ
เข้าทั้งสามตัวตรงๆเลยนะวันต่อไปเพราะว่า ผู้มั่นใจอยู่แล้วว่า เพราะว่าเพิ่นบอกตั้งแต่แรกบอกว่ามันสิ หันหัวมันสุโตนะเลขสิเป่านะ
ค่ะปู่
บัดผู้ตีว่าถือเพิ่นก็เลยแต่ผู้ตีไปว่าถือเพิ่นก็เลยมาบอกใส่หูละบอก965
ค่ะ
แต่ว่าปู่ลงไปมันก็เข้าแต่คลิปแรกคนนี้แหละเข้าตั้งแต่คลิปปู่ฝันเห็นเฮียนหลังเก่าคนนี้แหละ
ค่ะ
ปู่ก็ตีอายุของผู้พ่อผู้เจ้าเฮียนกัน65 ปีนี่แล้วปู่ก็ว่าเลขมันต้องมาเลขพี่น้องนะปู่ก็ยังว่าอยู่เพราะว่าเห็นน้องไส้น้ำนะ
ค่ะ
ปู่ก็ฝันเห็นน้องไส้น้ำเลขมันต้องมาพี่น้องเนาะแม่นอีหลี
ค่ะปู่
เอาเลขขันน้ำมนต์นี่ละก่อนเนาะ
แม่นค่ะปู่ได้ค่ะ
ไอ้ปู่อัน นั่นยับมีก่อนมาเจ้าพ่อฝันนะเจ้าเพิ่นมาให้เป็นตัว แต่ว่ากับฝันแล้วล่ะแต่ว่า
ค่ะ
แฮงว่าเป็นตัวนะ
ค่ะปู่
แฮงว่าเป็นตัวกันแปลไปอีกก็นั่นถ้าเจ้าผู้เบิ่งอีกจักแรงก่อนนะเจ้ามื้อแรกนี่ก่อนถ้าเจ้า เพิ่นมาให้เป็นตัว
ค่ะ
แต่ว่าเรียงฝันนี่ผู้ฝันแล้ววันต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่ง มื้อแรกก่อนนะเจ้าเพิ่นมาให้นะ
ค่ะ
ยังเอาลงที่หลังเนาะเลขฝันเนาะ
ได้ค่ะปู่
เอาเลขน้ำมนต์ก่อนเนาะเพราะว่าเฮ็ดเมื่อคืนนี่แม่น้ำมนต์แม่บางวันทายแม่
ค่ะ ได้ค่ะปู่ค่ะ
เอาตัวเลขลงก่อนเด้อ
ค่ะ
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งนำตัวเลขก็เลยหาเทียนั่นกันไปเพิ่นแปลนำ
ค่ะ
แต่ว่าตาม ปู่เบิ่งตามแม่ปิดเบิ่งปู่กับนี่แหละปู่ก็ว่ามันสิแม่นตัว117นี่ล่ะ
ค่ะปู่
สองตัวก็เป็น12นั่นล่ะ
ค่ะปู่
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนำบ่ได้หาเทียเพิ่นแปลไปหาเทีย ดวงคนเฮามันหาเทียเห็นบ่คือกัน
ค่ะ
หาเทียผู้จังหนึ่งหาเทียเพิ่นเบิ่งหาเทียเพิ่นได้สามตัวเพราะว่ามันเป็นเลขแบบที่ว่า คล้ายๆแบบที่ว่าเลขขึ้นอยู่กับดวงนะเพราะว่าเพิ่นจะบ่เฮ็ดอัดปานใดเพิ่นจะบังแน่น้อยหนึงอยู่นะ
ค่ะ ค่ะปู่
แต่ความคิดเห็นบ่คือกันให้ FC เพิ่นตีมานำ
ค่ะ
ว่ามันสิเป็นตัวใด
ค่ะ
แต่ว่างวดบางทีแล้วผ่านมาก็แอดมินก็ตีเข้าตรงๆเลยเด้ล่ะงวดที่37นั่นเนาะ
ค่ะปู่
แอดมินเบิ่งนำปู่กับเว้ากันอยู่ก็ว่า37ปู่ก็ยังไปเอาใส่3ตัวซื่อๆ
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่ก็เข้าตรงๆเลย37มาล่างเนาะ
ค่ะปู่
นี่ละก็สิมีเท่านี้ละคันใดนั่นก็เลยก็บ่นั่น
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่เลขขันน้ำมนต์ก่อนเลขฝันปู่ ก็ฝันแล้วแต่ว่าให้เบิ่ง ขอเพิ่นเบิ่งมื้อแลงก็น่าปู่อยากให้เพิ่นให้เป็นโตเห็นไหม
ค่ะได้ค่ะปู่
แต่ว่าปู่ฝันกับแปลได้อยู่ดอกแต่ว่ามันปู่อยากให้เพิ่นมาเน้นคือจังบางหนึ่งหั่นนะเม็ดเดียวของซั่นแหม
อ๋ออยากชัดเจนก็ดีแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นถ้าจะเพิ่นมาให้มื้อแลงเนาะเบิ่งอีกเนาะ
ได้ค่ะปู่
เอาปู่ก็มีขันน้ำมนต์นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดเมื่อคืนนี่ล่ะหมดหมู่คณะนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดก็เลย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเฉพาะยาม
นั่นครูบาอาจารย์เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดยามเฉพาะยามเข้าพรรษาบ่ค่ะปู่
แม่นเฮ็ดวันพระนี่ล่ะแต่ว่าพระบางหัน บางพระบางหันเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบางพระผ่านมาเพิ่นเฮาจะได้เฮ็ดพระนี่นะ
ค่ะ
ก็เลยพอดีกับใจเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยพอดีกับให้แอดมินนี่ล่ะ
ค่ะค่ะปู่
เนี่ย อันสองตัวกันตัดเด่นก็ให้เพิ่นตัดเอาก็ได้หนึ่งหนึ่งก็มี
ค่ะ
ตัดให้เพิ่นยืมนำก็ได้ค่ะข้างหน้าก็เลย
ค่ะปู่
ให้เพิ่นเบิ่งนำว่าแปรซอยกันเพราะว่าเป็นตัวไหน
จ้า
อาจจะผู้เจ้าเป็นตีได้สามตัว
ค่ะปู่
ก็สิมีตัวนี้ล่ะก็ได้เวลาไปละ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอามีโชคมีหมันนี่ก็เป็นเอาขันน้ำมนต์ก็น้องมื้อนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ครูบาอาจารย์เพิ่น เฮ็ดเมื่อคืนนี่ล่ะหมดหมู่คณะนั่นล่ะสวดหมดวัดนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เข้าสู่งวดอยู่ดอกขันน้ำมนต์ก็เลยเข้าสู่งวดอยู่จำลงมาก็เลย
ค่ะ
งวดล่าสุดนี่ก็วังงวดวังนั้นก็เข้า37ตรงๆหมดละ
ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันทั้ง FC เอมินเด้อ
ค่ะปู่
ผู้ก็ให้เป็นแนวทางให้ไปเบิ่งน้ำเห็นน้ำนี่ก็เลยเอา อาจารย์ปูเสียงเบิ่งอีกจักแรกก็น่าจะมื้อแรกเพิ่นมาให้เป็นตัวผู้ก็สิ โทรบอกอีกดอก
ค่ะ
เอามีโชคมีหมานทั้ง FC เอมินสุผู้สุคนนี่ก็เลย
ค่ะปู่ ขอบคุณค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นแนวทางขันน้ำมนต์ด้วยค่ะที่ปู่นำมาฝากนะคะพี่น้องคะส่วนความฝันนี่ปู่แล้วก็ฝันแล้วล่ะแต่ว่าปู่เราอยากให้แน่ใจนะคะอยากได้เป็นตัวคือจังหวดที่ผ่านมาที่โยมแม่ปู่เพิ่นมากระซิบ965นะพี่น้องปู่เราอยากได้แบบนั้นแต่ว่าก็ฝันแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะกระทานะคะเดี๋ยวแอดก็สิติดตามให้สำหรับแนวทางความฝันของปูนะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้ปูแล้วมีเลขขันน้ำมนต์มาฝากนะคะขันน้ำมนต์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องซอยกันพิจารณาซอยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดสิเห็นตัวเดียวกันกับของปูเห็นบ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะให้ซอยกันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเห็นว่าเป็นตัวใดอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปนี้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเลขขันน้ำมนต์มื้อนี้นะคะที่ปูเล่าได้มานะคะก็สิเป็น117แล้วกัน12นะคะพี่น้องคะได้มา117กับ12นะคะส่วน17 17กับ11นี่คือแปลออกมาจาก ตัดออกมาจาก117นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็ได้ซ้ำนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องได้ซ้ำนี่ค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคน นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางวันนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ